ฤดูฝนปีนี้แล้งมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะมีเคล็ดลับอย่างไรปลูกต้นไม้ให้รอดในหน้าแล้งนะฮะให้เราเตรียมถังขนาดแล้วแต่ว่าเราต้องการใช้ปริมาณมากหรือน้อย และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโพลิเมอร์นะครับพระเอกของเราในวันนี้ หรือรู้จักกันในชื่อสารอุ้มน้ำนะครับแต่ไม่ได้มีอันตรายต่อผู้ใช้หรือพืชแต่อย่างใด เพราะว่าผลิตมาจากมันสำปะหลังนะฮะลักษณะของเขาก็จะเป็นเกล็ดเล็ก ๆ แบบนี้นะครับเหมือนน้ำตาล ให้เราทำการใส่โพลิเมอร์ลงไปในถังนะครับ ปริมาณก็ตามฉลากข้างซองที่ระบุไว้นะครับ เพราะว่าแต่ละบริษัทก็อาจจะมีอัตราส่วนผสมแตกต่างกัน เจ้าโพลิเมอร์นะครับเมื่อนำน้ำใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ดูดซึมน้ำเข้าไปในตัวเอง เราไม่ต้องใส่น้ำให้เต็มถังนะครับ ใส่แค่ครึ่งถังก็พอ อาจจะมีบางส่วนที่เกาะกันเป็นก้อน เราก็ใช้มือบีบๆขยี้มันออกมานะครับ เมื่อเราแช่ไว้ครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมง กลายเป็นเจลแบบนี้นะครับ หรือบางท่านอาจจะใส่โพลิเมอร์ให้เยอะกว่านี้ เพื่อให้เจลเนี่ยมันแน่นและเป็นก้อนมากกว่านี้ก็ได้นะครับผม คราวนี้ให้เรามาเลือกตำแหน่งที่เราจะปลูกต้นไม้และขุดหลุมเตรียมเอาไว้ให้พร้อมนะครับเมื่อเราขุดหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นำโพลิเมอร์เนี่ยใส่ลงไปตามปริมาณที่ฉลากบอกเลย ส่วนตัวผมเนี่ยใส่ไป 2 แก้วใหญ่นะครับก็ประมาณสักหลุมละ 1 ลิตร เสร็จแล้วให้เอาต้นไม้นะครับใส่ลงไปในหลุมแบบนี้เลยการเด็ดใบในส่วนล่างออกนะครับเหลือส่วนบนเอาไว้เพื่อลดการคายน้ำนะฮะขั้นตอนต่อไปให้เรานำดินนะครับผมพยายามเอาดินล้วนๆเนี่ยใส่ลงไปก่อนนะฮะและผมจะขุดรอบๆหลุมเอาไว้ให้เป็นเหมือนร่องน้ำนะครับเวลาฝนตกลงมาก็สามารถช่วยกักเก็บน้ำรอบๆหลุมที่เราปลูกต้นไม้เอาไว้ได้ส่วนหนึ่งนะครับขั้นตอนสุดท้ายให้หาฟางหรือว่าเศษใบไม้แห้งมาคลุมโคนต้นเอาไว้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ช่วยกักเก็บความชื้นบริเวณผิวดิน บริเวณรอบๆโคนต้นนะฮะและนี่คือต้นมะฮอกกานีที่ใช้โพลิเมอร์ปลูกตอนช่วงฤดูแล้งนะครับและสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาไฟปลูกต้นไม้และเต็นท์ปลูกต้นไม้ดีๆราคาคุณภาพต้องตัวนี้เลย
Spider Farmer Go Tent 90 x 90 สูง 180 เซนติเมตรนะฮะ ออกแบบมาค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ด้านข้างของตัวเต็นท์มีตะขอเพื่อเอาไว้เกี่ยวประตูจะได้สะดวกต่อการใช้งาน ในส่วนของตัวโครงสร้างภายในเป็นโลหะทำมาจากเหล็กชุบแข็ง และแผ่นสะท้อนแสงนะครับ
สะท้อนแสงได้ 100%เพื่อให้ต้นไม้ของคุณเจริญเติบโตได้ดีมากยิ่งขึ้น แถมยังมีถาดรองรับสิ่งสกปรกที่คุณสามารถถอดออกไปล้างได้อย่างง่ายดาย และมีช่องระบายอากาศด้านล่าง 3 ทิศทางที่สามารถเปิดปิดได้ ถ้าคุณอยากได้ผลผลิตแบบจัดเต็มแนะนำให้ใช้ร่วมกับไฟ Spider Farmer รุ่น SE 3000 เป็นไฟที่ออกแบบมาโดยคำนึงถึงการลดความร้อนภายในเต็นท์ให้ได้มากที่สุด เพราะไม่จำเป็นต้องเอากล่อง driver ติดไว้กับตัวไฟ สามารถเอาตัวกล่อง driver ออกมาวางไว้นอกเต็นท์ได้อย่างเท่ๆแบบนี้ วิธีนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยลดความร้อนภายในเต็นท์ได้ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจสามารถกดตามลิงก์ใต้คลิปและใช้โค้ด Spider พันใบลดไปเลย 8%นะครับ
และที่สำคัญนะครับฝากท่านผู้ชมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อระบบจะแจ้งเตือนท่านทันทีเมื่อผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ นอกจาก YouTube แล้วท่านสามารถติดตามเราได้ในช่องทาง Facebook IG หรือว่า TikTok วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ